สวัสดีนะครับวันนี้ นำเสนอนะครับ การตัดเขียงกิ่งนะครับ ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ บ้างนะครับวันนี้ ก็จะตัดเขียง ตัดทดนะครับกิ่ง กิ่งหนึ่งนะครับได้แล้วขนาดนะครับ กิ่งหลังครับ กิ่งหลังก็จะทดนะครับ กิ่ง สี่ นะครับ กิ่งห้า ครับก็จะทดนะครับ อ่านะครับ กิ่งที่ทดไปครั้งก่อนนะครับแตกแล้วนะครับ นะ ทดเพื่อจะจะให้เรียวนะครับ สร้างกิ่งต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทดกิ่งนี้นะครับ ก็การทดนะครับก็ให้ดูตานะครับ เผื่อตาไว้หน่อยนะครับเผื่อ เขาไม่แตกในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็ทดไปเลยครับ ตัดไปเลยครับ อันนี้มีมีแตกออกมาให้นะครับอันนี้เป็นตาแรกค่อนข้างที่จะยืดนะครับ ตัดตาที่สองไปครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ สำหรับ อันนี้นะครับเป็น กิ่งเมนนะครับตัวนี้เป็นกิ่งเมน นะครับก็ดูตา นะฮะ ก็ น่าจะมีตาให้นะครับ น่าจะมีตาให้เดี๋ยวตัดเผื่อไว้หน่อยนึงนะครับ กันตายนะครับ อันนี้เป็นหลักเอาผมใช้ในการ ประคองกิ่งนะครับ นะครับก็ตัดไปเลยครับ เผื่อไว้หน่อยนะครับ กันตายนะครับ ส่วนแขนงหลังนะครับก็ได้แล้วนะครับ น่าจะมีตาอยู่ นะครับน่าจะมีตาอยู่นะครับ น่าจะมีตาอยู่ตัวนี้นะครับ ก็ตัดเผื่อไว้หน่อยนะครับ กันตาย กันพลาดนะครับกันตาบอดนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คอยสร้างต่อนะครับ สร้างแขนงต่อไปอีกนะครับ ครับ แขนงสร้างต่อนะครับ ได้รูปร่างนะครับมาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าแตกออกมานะครับก็จะได้เหมือนกับกิ่งสองนะครับ กิ่งนี้ค่อนข้างที่จะได้แล้วนะครับรอพุ่มด้านนอกนะครับ นะครับอันนี้ เป็นโครงสร้างของกิ่งหนึ่งก่อนนะครับ กิ่งหลังนะครับ กิ่งหลังนี่โอ้อมลวดครับ เอาลวดออกก่อนนะครับ เอาลวดออก ครับเอา ลวดออกแล้วนะครับ ก็ทำการ ตัด ทดเลยครับ ก็เผื่อไว้หน่อยอีกแล้วนะครับ ผมชอบเผื่อนะครับ เผื่อแบบยอดนะครับ เราจะ ครับเราจะได้กิ่งที่ออกมาให้เราเลือกเยอะนะครับถ้าเราเผื่อไว้นะครับ แล้วค่อยตัดก็ได้ครับดีกว่าไม่แตกแล้วมา ต้องมาแก้ทีหลังนะครับเรียบร้อยนะครับกิ่งหลังไปนะครับ กิ่ง กิ่งห้านะฮะตรงนี้กิ่งห้า กิ่งห้าก็จะทดเหมือนกันนะครับเอาพอแล้วครับขนาด ครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ แล้วรอแตกนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งสองนี้ นำโด่งเลยครับ กิ่งสองนำโด่งนะครับ ครับสำหรับแขนง พวกนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีดแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะได้เข้าลวดเอาไว้ก่อนนะครับ ก็รอ อัปเดตนะครับตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ บอนไซมือใหม่ไปด้วยนะครับ สร้างงานไปพร้อมกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มาตัดทดนะครับไม้ให้ชมนะครับ เพื่อที่จะสร้างให้เรียวนะครับให้กิ่งเรียว ถ้ายาวออกมาเลยมันก็ทื่อนะครับ ก็มีความรู้นะครับแบ่งปันกันได้นะครับ ก็ สามารถจะคอมเมนต์แบ่งปัน ให้กำลังใจได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ